ถ้าคุณรักฟุตบอลต้องดูโคตรบอล
วันนี้ผมมีคลิปครับ 14 การพุ่งล้มครับของนักเตะดังๆมาฝากทุกคนกันแต่ว่าในคลิปนี้จะมีใครบ้างที่ตั้งใจพุ่งล้มไปดูพร้อมๆกัน ก่อนชมคลิปหวย 952.com สวรรค์ของคนชอบตัวเลขจ่ายแพงที่สุดเล่นง่ายๆไม่ซับซ้อนใครๆก็เล่นได้มีตัวเลขให้เล่นทุกรูปแบบเกมอื่นๆอีกมากมาย @หวย952เริ่มมาที่จังหวะแรกครับโซเรสครับโดนขย่ำไปล้มลงไปกลิ้งแล้วเพื่อนได้บอลครับเดี๋ยวดูฮะโซเรสโอ้โหดูนะฮะเหมือนเจ็บหนักแต่พอได้เปรียบครับโซเรสลุกขึ้นมาวิ่งครับ จังหวะ2ครับเนย์มาร์หงายเลยครับดูครับโอ้โหทิ้งตัว โอ้โห อย่างง่ายครับแล้วดูซาร่าครับ ดีดเป็นกุ้งครับวานบิสก้าเสียบข้างนอกแต่โดดเข้ามาข้างในกรอบเขตโทษครับ โอ้โหแต่ดูจังหวะนี้ โอ้โหราฮีมสเตอร์ลิงครับ พุ่งหลาวเลยทีเดียวนะครับกรรมการก็เห็นครับแต่ดูโซนฮึงมินก็มีเหมือนกันครับมาซูเปอร์สตาร์เอเชียครับอันดับที่5จังหวะการพุ่งครับโซนฮึงมิน แตะบอลหนีไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ครับบอลมันเลยไปแล้วก็พุ่งซะหน่อยครับลูกนี้ จังหวะนี้โอ้โห โดดเลยครับน่าจะเป็นเซโกรามอสครับโอ้โหโดดเป็นกุ้งเลยครับมา โอ้มันง่ายไปครับลูกนี้โอ้โหเจตนาแล้ว อัลลี่ครับเดเล่อัลลี่ครับ ลูกนี้พุ่งเนี่ยครับ ดูจังหวะนี้ครับโอ้โดนตบครับเนย์มาร์ โดนเด้งเลยครับแล้วดูจังหวะนี้ครับโดนล้อไปทั่วโลกครับกลิ้งกลิ้งกลิ้งครับคือโดนสไลด์จริงแต่ว่ากลิ้งเกินไปส่วนอันดับ10ครับดูนู่นนะครับไปพุ่งอยู่ตรงนู้นครับตอนแรกให้เป็นจุดโทษด้วยนะครับเอริกไดเออร์กับบรูโน่แต่ว่าหลังจากนั้นไม่ได้และเอดินเชโก้กับเปเป้ครับแล้วเนี่ยครับทิ้งตัวเลยจ้ะนะฮะสำหรับเอดินเชโก้ ส่วนจังหวะนี้โอ้โห ซาดิโอมาเน่ โอ้โดนใบเหลืองไปด้วยนะครับจังหวะทิ้งตัวของมาเน่ ส่วนจังหวะนี้ครับจอร์ดี้อัลบาเตะบอลขุดเองครับดูเตะไม่ดีครับแล้วก็พยายามหันมามองครับว่าจะเอาจุดโทษหรือเปล่า ช็อต13นะฮะแล้วช็อตอันนี้ครับโอ้ช็อตลือลั่นของอาร์ตูโรวีดาวครับตอนอยู่กับยูเวนตุสครับเตะขุดดินนะครับดังตับฮะแล้วก็พยายามจะบอกว่า ผมโดนทำฟาวล์และนี่คือทั้งหมดนะครับ14การพุ่งล้มครับของบรรดานักเตะดังๆที่เรารวบรวมมา
อย่าลืม Subscribe กับคอมเมนต์หรืออยากชมคลิปอะไรต่อไปก็บอกกันมาได้เลยที่เม้นต์ด้านล่าง